ปู่ย่าตายายของพวกเรานี้
ครับ ลงมา
เป็นชาวลาวเวียงจันทร์อพยพมาในสมัยกรุงศรีอยุธยา มาด้วยกันทั้งหมด2กลุ่มคือช่างตีเหล็กกับช่างตีทอง ก็รอแรมมาเจอภูมิประเทศตรงนี้มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติติดกับแม่น้ำป่าสักก็เลยลงหลักปักฐานประกอบอาชีพตีเหล็กตีทองมาจนถึงทุกวันนี้270กว่าปีแล้วทุกวันนี้ บ้านอรัญญิกก็ยังทำมีดดาบส่งกรุงศรีอยุธยาอยู่นะครับทุกวันนี้แต่ว่าส่งที่สำนักดาบพุทธไทยสวรรค์แต่มีดอรัญญิกเนี่ยเป็นตลาด สองหมู่บ้านนี้ก็คือบ้านต้นโพบ้านไผ่หนองผลิตเสร็จก็ไปจำหน่ายกันที่ตลาดอรัญญิกตำบลปากกระท่าอำเภอท่าเรือจึงเป็นที่มาของคำว่าจะซื้อมีดดีมีคุณภาพต้องไปซื้อกันที่ ตลาดอรัญญิกแต่แท้ที่จริงแล้วผลิตกันที่บ้านต้นโพบ้านไผ่หนองที่โบราณโบราณเขาตั้งชื่อไว้นะครับและการสร้างดาบในสมัยโบราณเนี่ย ใครที่จะเป็นเจ้าของดาบเนี่ย มีดาบแล้วต้องรู้ด้วยว่าดาบตัวเองน่ะตก เลขอะไร มันจะมีทั้งหมด10เลข หรือวัดเนี่ยทั้งหมด10กรรม กรรมที่1ชนะชัยกรรมที่2ภัยนิรันดร์กรรมที่3พันธินาคกรรมที่4ราชทัณฑ์กรรมที่5 สุวรรณราช
ครับ ครับ
กรรมที่6ปราบพระนครกรรมที่7ขจรติดกรรมที่8ฤทธิเดชกรรมที่9 เสวกฉัตรกรรมที่10สมบัติแผ่นดินเราจะสร้างกรรมไหนเราเลือกเอา
ดำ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 
ในสมัยโบราณในสมัยกรุงศรีอยุธยา เขาเอา8กรรม
รบกวน ท่านอาจารย์วินัย
อาจารย์นับท่านเป็นคนนับกรรมไป
จับกำอย่างนี้เหรอ
เดี๋ยวผมนับให้ กรรมขึ้นไปเรื่อยๆถึงปลายชนะชัย ภัยนิรันดร์ ธรรมพินาศ ราชทัณฑ์ สุวรรณราชอันนี้ตก5กรรมก็คือ
ลำทอง
ถ้าเขาเป็นเจ้าของเขาจะต้องมีโชคมีลาภได้ยศได้ถาบรรดาศักดิ์
อืมพังงาด
ได้เป็นเจ้าคนนายคน
พังงาดเลย
คือกรรมที่5สุวรรณราช
เดี๋ยว
กรรมที่ 6กรรมที่6ปราบ
เอาเลย
ครับนคร
พระนครกรรมที่7ขจรติดกรรมที่8ฤทธิเดชกรรมที่9เสวกฉัตรกรรมที่10สมบัติแผ่นดินแต่อาจารย์วัดเล่มนี้ตก5กรรมก็คือสุวรรณราช
เล่มยาว
เป็นเจ้าของได้ก็คือกรรมที่ดี
งั้นอาจารย์ต้องถือ
คือได้โชคได้ลาภได้ยศถาบรรดาศักดิ์นะครับ
อาจารย์ถือ
อันนี้จะเป็นเล่มใหญ่กว่า
อันนี้จะยาวกว่า
นะ อันนี้ยาวกว่าเล่มตะกี้นี้อาจารย์ลองวัด ธนชัยไทยนิรันดร์ ทันพินาศราชทันสุวรรณราช ปราบพระนครเล่มนี้ก็ดีอีกเนี่ยอาจารย์ เป็นตกเลขที่ดีก็คือเลขที่6มีศัตรูหมู่มารปราบได้หมด เพราะว่าตกกรรมปราบพระนครกรรมที่6 ถ้าสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยเขาจะสองเลขนี้ก็คือเลขที่5เลขที่6ก็คือเลขที่ดีเป็นเจ้าของดาบได้ถ้าเป็นกรรมที่7ขจรติดคือการพลัดพรากจากเราก็ไม่เอา
เอาให้
กรรมที่8ก็คือฤทธิเดชเราเล่นได้พวกทหารเอกของพระเจ้าแผ่นดินใช้กรรมที่8แต่เราเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยกรรมที่6ที่5ที่6ก็พอนะครับแต่กรรมที่9เสวกฉัตรเป็นของพระเจ้าแผ่นดินสร้างไม่ได้กรรมที่10สมบัติแผ่นดินก็คือดาบเนี่ย
พุทธิเดช พระพันเมือง
เราไม่ใช้แล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วเราอย่าไปให้ใคร หรือว่าถ้าให้ใครคนนั้นต้องซื้อขายกันนะ ซื้อขายกันเสร็จปุ๊บถ้าเขาไม่ซื้อไม่ขายเราเอาไปมอบให้พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเป็นสมบัติแผ่นดินคือกันที่10นะครับ นี่คือการสร้างดาบในสมัยกรุงศรีอยุธยามีทั้งหมด10 กรรมแต่ถ้าเป็นเล่มเล็กเขาจะวัดนิ้วโป้ง นะมี10เลขนะจำได้ไหม
จำได้
เริ่มเล็กเริ่มเล็ก
ใครท่องได้มั่งใครท่องได้มั่ง
จำได้ครับ อุ้ย
<laughs> ท่องยากนะ
แล้วถ้าเกิดเป็นขวาน
เป็นขวานไม่นับเพราะนับดาบ
นับเป็นดาบ
นับกริบนับพระขัน
เริ่มเล็กเริ่มเล็ก นั่นในที่เกม
อ่ะ
ถ้าเกิดเป็นนักเรียนธรรมดานี่ต้องกี่กรัม
ก็แล้วแต่เรา
ศรีวิชัย
จะ
แล้วแต่
อัน
ไทยนิรัน
อันนี้
นี้เราจะวัดนิ้ว
ดร์พนราชปราบ
ทำไง
ธรรมกิจทิติเดช
วัดต่อไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ทิเดชสมบัติ
อย่างเงี้ย
ครับ
พัดบ้านเมืองเรื่องลือยศ
เนี่ยวัดไปอย่างนี้
อ๋อเหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อถ้าเล็กวัดนิ้วโป้ง
เล็กวัดนิ้วโป้ง
นิ้วโป้ง
ถ้าดาบรับนับกรรม
นับกรรมก็ได้ก็แล้วแต่นะ
นะครับ อาจารย์ถือ
เราวัด
อันนิ้วทาบครูนิ้วทาบนิ้วโป้งทาบอ่ะ
ชนะชัย ไพนิรันดร์อันทินาถราชทันสุวรรณราชปราบพระนครขจรติดฤทธิเดชเสวกฉัตรสมบัติแผ่นดินเนี่ยเล่มนี้จะต้องไปตกเป็นสมบัติแผ่นดินก็คือก็ต้องตกไปอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เพราะดาบเล่มนี้เป็นดาบ เป็นมีดที่ว่าเดินป่าเป็นอาวุธที่คนคือตำรวจเห็นบางทีตำรวจจับ เพราะมันเป็นอาวุธ มีดเดินป่า
เนี่ย
ถ้าเป็นมีดดาบเนี่ยมันจะเป็นมีดดาบสวยงาม
อ๋ออีเหน็บ
สำหรับประดับตกแต่งบ้านแต่อันเนี้ยมันเป็นมีดที่
มีดเดินป่า
เดินป่าเป็นมีดที่ว่าสามารถที่จะทำร้ายทำอันตรายต่อผู้คนได้เพราะมันเป็นมีดเดินป่า แต่เรียกกันง่ายๆก็คือเนี่ยเขาเรียกสปาร์ต้า อยู่ในตระกูลเดินป่า ใช้
มาหยิบห่อส่งต่อมา แล้วขออนุญาตสอบถามนะครับมีดนะมีกี่ประเภทครับของอะไรครับ
มีดมีสี่อย่าง
ครับ
มีสี่ประเภท นะ
ที่ทำครัว
ตระกูลทำครัวตระกูลการเกษตรตระกูลเดินป่าตระกูลสวยงามมีสี่ตระกูลเท่านั้นเองแต่จำแนกแยกออกไปเป็นร้อยร้อยอย่าง
ครับ
แต่ละอย่างแต่ละตระกูลนะครับปู่ย่าตายายทำไว้ ก็เป็นที่ทำครัวกับการเกษตรแต่มารุ่นผมเนี่ย มีเครื่องไม้เครื่องมือเข้ามา
ครับ
ก็เลยต้องทำมีดสวยงามด้วย มันก็ประยุกต์เข้าไป ใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยในการ ทำอาวุธเข้าไปให้มันสวยงาม
เอา
มันจะมีแค่สี่ตระกูลเท่านั้นเองตระกูลทำครัวตระกูลการเกษตรตระกูลเดินป่าตระกูลสวยงาม
สวยงาม
เท่านั้นเองแต่เราเลือกทำเอาว่าเราจะทำอะไร แล้วเราตั้งใจทำแบบไหนมันก็จะอยู่ได้ทุกวันนี้ลุงก็ทำมา70 ปีแล้ว นะลุงมา70 ปีแล้วก็ยังทำอยู่
ครับครับ
ก็คือมันก็ต้องเดี๋ยวลูกหลานลุงก็ต้องมาต่อนะมันก็ต่อกันไปเรื่อยๆ ก็ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ย
ครับครับ
ก็ยังอนุรักษ์อยู่คำว่าอรัญญิกยังอยู่ มาเที่ยวดูได้แต่วันเนี้ยลุงมีงานบวชลุงก็ต้องไป ถ้าไม่มีงานบวชลุงก็ทำงานกันอยู่ในนี้ อยู่ในโรงงาน
วันนี้ ถามอาจารย์ดูว่าวันนี้เด็กเล่นดีไหม พูดตรงๆเลยอาจารย์
ครับผมดูอยู่ตั้งแต่ลำ รอบนะ
ลำหมู
ลำเขาเรียกลำอะไรนะ
ลำหมูครับ ลำหมูครับ
ลำหมู่ สวยงามมากแต่ว่า ผมเสียดาย แสดงน้อยไปหน่อย แสดงน้อยไปหน่อย ไม่เท่าไหร่เลยเลิกแล้วเนี่ย เขายังดูกันไม่ยังไม่สะใจไง เขาต้องดูต้องมีอีกเยอะอ่ะ แต่แสดงน้อยไปหน่อย
เรา
อย่า
ปล่อยตีอย่างเดียวก็ดูนิดเดียวกัน
เออ เออ
เพราะว่าปกติมันต้องรำด้วยแล้วตีด้วยทีละคู่ทีละคู่มันนะฮะ
เออ เออ อืม
มาตรฐานที่เรารำม้วนเดียวแล้วตี
นะ
เพราะด้วยเวลาด้วยครับ
ที่ปราโมกข์อ่ะ เขาเล่นนาน เขารำนานเขาแสดงนาน หลายเพลงหลายโอ้หลายอย่าง แต่หัตถมาศน่ะ เขาแสดงเก่ง หวาดเสียว ลุงทำดาบให้หัตถมาศนะฟันเป้งหนึ่งเนี่ยประกายต้องแวบออกเลย
นี่เรามาสั่งได้เลยอาจารย์นะโอกาสหน้าเดี๋ยวมาสั่ง
ได้ครับได้ครับมันต้องใช้เหล็กพิเศษ
แล้วบทจะเหมือนกัน แล้วมา
เวลาฟันเป้งเนี่ยประกายไฟต้องออกแวบเลย ไม่ได้ เราฮะ
อาจารย์ฝึกได้นะสั่งได้นะ
ได้ครับที่ปราโมกข์สั่งประจำ ลุงทำให้ตั้งแต่พวกกุ้งสุธิราชแล้วก็ชัยยามิชัยเมื่อก่อนลุงก็อยู่ป่าโมกเป็นลิเกเด็กๆแต่เด็กๆตอนนั้นน่ะเขาเป็น เหมือนเป็นลูกพวกเด็กกำพร้าลิเกอ่ะแต่เขาก็ไปดังได้ไหมนะ ด้วยความมานะแล้วเขามีศิลปะอย่างเงี้ยเก่ง เนี่ย สนใจการฝึกการซ้อมไว้ เอาตัวให้ เด่นดังได้ แล้วก็หากินได้อะไรได้ ถ้าเรามานะขยันฝึกฝนให้เต็มที่ แสดงให้เต็มที่ เก่ง แล้วต่อไปเราก็จะเป็นครูบาอาจารย์ได้เด็กรุ่นหลังก็จะมาต่อยอดกับเราต่อไปเนี่ย ทุกวันนี้เรายังเป็นรากหญ้าอยู่เราเพิ่งเริ่มหัดหรือเริ่มแสดงหรือเก่งแล้ว เราก็ต้องฝึกฝนไว้แต่ถ้าเราขี้เกียจเราไม่ฝึกฝนไว้เราไม่หัดไว้ แสดงทีไรมันก็ไม่สมบทบาท นะเหมือนนักมวยนักบอลเนี่ยถ้าไม่ฟิตไม่ซ้อมขึ้นเวทีแพ้ นะอายเขาแต่ถ้าหนูฝึกฝนพยายามอดทนมานะบากบั่นสู้หัดไว้ให้เก่ง แสดงให้คล่องแคล่วนะ แสดงทีไรต้องได้รางวัลทุกทีนั่นลุงยืนดูอยู่บอกเสียดายจะแสดงน้อยไปหน่อย อยากให้แสดงให้เยอะๆนะแล้วพอดี แม่บ้านผมเนี่ย
เวลาไม่มีอาจารย์เดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยว
แม่ คือแม่บ้านผมเนี่ย
แลกเบอร์ไว้เผื่ออาจารย์มีอะไร
ถ้าเขาเห็นหนูแสดงนะเขาจะตบรางวัลทุกคน
ใช้สอย น่าเสียดายไม่อีกรอบได้ไหมเนี่ย
แต่ ใช่
อยู่ไหมแม่บ้านอยู่ไหมครับ
ไปกรุงเทพ
โอ้โห
เขาชอบ
ไม่ทันซะแล้ว
โอ้เขาสนับสนุนเลยนะ เขาชอบมากการศิลปะป้องกันตัวเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวแลกเบอร์ไว้เผื่อมีอะไรใช้สอย
เพราะเราเนี่ย
นะ
เราเป็นเสมือนสายสัมพันธ์ของที่นี่เข้าใจความหมายว่า อาวุธทุกอย่างอ่ะ
จากที่นี่
จริงๆแล้วอ่ะถ้าเราโตขึ้นหน่อยอะไรหน่อยเราต้องเล่นมีดจริงใช้ของจริงกันแล้ว
เออ
เหมือนที่อาจารย์เล่นมา
ใช่
ใช้แต่ของจริง
ใช้ของจริงอาธมาศเนี่ยอย่างนี้เลยแสดงหน้าพระที่นั่ง โอ้โห แสดงทีเงี้ย เจ้าใหญ่ในโตดู แล้วเขาต้องแสดงให้เขาให้เห็นสมบทบาทของเราเข้าใจไหมลูก อันนี้เราเพิ่งเริ่มต้นก็โอเคแต่เรามีความมานะอดทนขยันในการฝึกซ้อม ต่อไปเราต้องเป็นครูบาอาจารย์ เพราะว่า ใครมันไม่เกิดมาเก่งเลยหรอกลูก ใครมันไม่เกิดมาเก่งเลยมันต้องหัดทั้งนั้นแหละไม่ว่าใครไชยามิตรชัยกุ้งสุธิราชนี่ก็เป็นอย่างนี้มาก่อน แต่เขามีความขยันอดทนแล้วก็อยู่ในระเบียบวินัย แล้วเข้าใจครูบาอาจารย์สอนอะไรก็จดก็จำไว้อย่านอกลู่นอกทางอย่าเกเร ต้องขยันตั้งใจฝึกซ้อม มันเป็นวิชาของเราที่จะติดตัวเรา ถ้าเราไม่ทำตัวเราเองให้ดีมีวิชาใครก็จะมาให้เรา ก็ต้องเราต้องทำของเราเองเราต้องหาของเราเองใช่ไหมลูกแต่ถ้าเราไม่หาเองฝึกฝนเองขยันเองเราก็ คนอื่นเขาทำได้เราทำไม่ได้เราก็อายเขา แต่เราต้องเป็นหนึ่งให้ได้ฟิตตัวเองให้ได้ แสดงทีไรต้องให้คนเขาชมตบมือนี่เราถึงจะอยู่ได้แล้วรางวัลมันก็มาเอง นะต่อไปเนี่ยต้องขยันอดทนแล้วก็มีความมานะ อดทน อย่าไปสนใจเรื่องอื่น เรามีวิชาอย่างเงี้ยหาอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วเนี่ย เราได้เรียนได้ฝึกได้เงี้ยมีครูบาอาจารย์เงี้ยมันหาไม่ได้ เด็กบางคนไม่มีโอกาส นี่เรามีโอกาสเนี่ยนะ วิชาอยู่กับเราเลยเนี่ย และครูบาอาจารย์ก็สอนเนี่ย เราต้องหมั่นจดจำใส่ใจ ปฏิบัติตัวให้ดีเราจะได้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่ วิชาของเราเพราะว่าเนี่ยวิชาเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาแล้ว และทุกวันเนี่ยครูบาอาจารย์เขาอนุรักษ์ไว้เพื่อให้เราเนี่ยได้มีวิชาติดตัวเรานะพ่อแม่ก็ภูมิใจครูบาอาจารย์ก็ภูมิใจนะ โอเคเนอะเด็กมันนึกว่าง่ายเนี่ยดูฝึกว่าง่าย ง่วงย่างง่วงแล้ว ไอ้คนนั้นทำตาติดๆง่วงแล้ว
ปึ้งปึ้ง
<laughs> ปื้มไหมเนี่ย ชื่อปื้มเหรอ
ใช่ครับเล่นไม้จับเล่นไม้ศอก
อ๋อ เขนเหรอ เขน
ครับไม้ศอก
อ๋อเขนนะสิ
เมื่อก่อนเขาเรียกเขน
ครับ
ไม้ศอกเนี่ยเขนนะ นี่แหละเขาเรียก
ไม้สอบไม้สอบไม้สอบไม้เขนให้
ไม้ศอก
ไม่ทัน
อ๋อเขนอีกแบบหนึ่ง
โอเคนะวันนี้
เออ
ก็ได้ความรู้กันไปที่เล็กๆน้อยๆโอกาสหน้ามา ให้อาจารย์จำเราได้แล้ว
อืม
วันนี้เราตีได้ถูกแล้ว
เออ
ไม่ต้องถาม
ฟรีถูกใจถูกใจแจกฟรีด้วยอาจารย์อ่ะ
ถ้าเจออาจารย์ก็เรียกเลยนะ
ปีที่แล้วก็มา
หนูที่ไปแสดงงานบวช
ไม่ต้องถามปีที่แล้วเราก็มา
แบบพิธีมาเงี้ย เรามีโอกาสได้มาแสดงเงี้ยก็ถือว่า
ไม่ต้องจำได้หรอกปีที่แล้วก็มา
ได้ทำชื่อเสียง
มา
กูจำ
วน
ของเราแล้วเนี่ยเขา
ได้
มาวนรอบ
ก็รู้เขาก็เห็นว่าโอ้เด็กพวกนี้เก่งเว้ย นะแสดง แสดงฝีไม้ลายมืออย่างเงี้ยมันหาดูยากแล้วมันไม่ค่อยมีแล้วเนี่ย แต่ผมยังบอกว่าเสียดายจะแสดงน้อยจังเลย แป๊บเดียวเลิกแล้ว ดูไม่กี่ตอนอะไรเงี้ย เพราะผมนั่งหน้าผมก็ต้องตกกลางวันนี้ผม
โอ้ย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 ตะคริวกินโอ้ยโอ้ย
เออ เอามายื่นมาเดี๋ยวมีดมาตัดนะมัน
ยัง
ตะคริวมันตะคริว
สุดยอดครับ
เหรอ
โอเคทุกคนคุกเข่า
อืม
อยากไม่ดีหรอครู
เออ
นาน
อืม
กราบลาอาจารย์เดี๋ยวเราไปเที่ยวต่อ
นี่แล้วกันไม่ไหวแล้ว
ที่วัดที่โรงวัดตะโก
โอ้โห ก็ตีอ่ะโอ้โอ้ยโอ้ย เนี่ยนะกูบอก
ตะคริวตะคริว
พนมมือ
น้ำลายอ่ะ
น้ำลายเลยเหรอ
ค่ะ
หมดกราบ
ไปครับอาจารย์
ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะขอให้เจริญเจริญกันทุกคนสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเลยนะครับ
เพราะว่าบางมีดอ่ะถ้าเราไม่ชุบไฟถ้าเราไม่ตีอ่ะมันจะไม่ลง มีดอ่ะมันจะไม่เป็นมันตีไม่ลงเพราะว่าเหล็กมันหนา เราเลยต้องชุบไฟก่อน พอขั้นที่สองเราจะต้องไปเจียเราต้องไปเจียมีด ไปเจียมีดรู้จักปะ
ไหนตรงไหน
อีแต่นี้ว่าเขาทำอยู่จ้ะนี่ก็ทำ
รู้จักปะเจียมีด ไม่รู้จัก เจียมีดคือเก็บทรงให้มัน
เดี๋ยว โม เดี๋ยวมีเขาทำอยู่
เข้ารูป เนี่ยเราต้องเจียมีด พวกช่วงนี้ เนี่ยแบบเนี้ย
เจียให้มันใส่ใช่ไหมครับ
นะ เจียขอบขอบอ่ะเพราะเวลาเราตัดมาแล้วเราไปทุบใช่ปะมันจะเหมือนว่ามันจะเป็นเละๆอ่ะ
อ๋ออ๋อ
มันจะไม่เป็นขอบมันจะไม่เป็นทรงเราต้องมาเจีย พอเจียเสร็จแล้วเราก็จะเอาอันตัวเนี้ยไปค่ะไปเจียพวกข้างหน้านี้แล้วเราก็ทำคม ทำไว้เลยเสร็จแล้วเราถึงจะมาเข้าด้ามเข้าด้ามจะเป็นตัวนั้นจะเป็นสองตัวเป็นเครื่องเจาะเครื่องเห็นไหมคะ
เครื่องนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ เข้าแล้วมันจะเป็นอย่างเงี้ย เวลาเราเข้า
อันนี้คือ pattern ใช่ไหมครับหรือ
เนี่ย ใช่อันนี้คือเข้าเสร็จเลย
อ๋อนี่คือเขาเสร็จเลย
แบบนี้
แล้วก็เราค่อยมาแต่งทีหลัง
เข้าเสร็จเลย ใช่เข้าเสร็จแล้ว ขั้นต่อมาก็คือการเสียบด้ามเสียบด้ามคือเสียบให้มันเป็นรูปทรงตรงเนี้ยมันจะไม่เข้ารูปใช่ไหมเขาจะใช้เป็นเหมือนเนี่ยเขาเรียกอะไรนะตัวเนี้ย เป็นตัวเสียบด้าม
เดือยเดือย
เนี่ยค่ะตรงเนี้ยเป็นตัวเสียบด้ามเสียบขอบขอบเนี้ย ขอบขอบให้เป็นเนี่ยใช่เจียให้มันเป็นแบบอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อเข้ารูป
แต่ใช่ค่ะ เนี่ยเจียออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างนี้
ขอ ผมขอดูไอ้ตัวที่มันในนี่เจียหน่อยได้ไหมครับไออ๋อเป็นอย่างนี้
จะเป็นอย่างนี้
อืมเข้ารูปเข้ารูป
อันเนี้ย ใช่ค่ะเสร็จแล้วถึงจะมาเป็นตัวนั้นคือขั้นตอนสุดท้าย
ครับ
จะเป็นการทำให้มันไม่ทำให้มันเรียบอ่ะ
ไม่ให้มันเปื้อน
ทุกทีมันจะเป็นใช่เขาเรียกปัดด้ามการปัดด้ามค่ะ ปัดไปเรื่อยๆเสร็จแล้วเราถึงจะส่งขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะทาด้าม ทาด้ามอันนู้นก็จะเป็นการ ใช้พัดมาตัดเหล็กไปเรื่อยๆที่พี่เขานั่งตัดอยู่ มันมีไม่กี่ขั้นตอนหรอกแต่ว่าแต่ละขั้นตอนคือมันใช้เวลานิดนึงแล้วมันค่อนข้างจุกจิก
อ๋อมันคือง่ายๆคือใช้ความละเอียดในการทำ
ใช่ค่ะ
งานฝีมือไง
งานละเอียดเลยแล้วบางมีดอะถ้าเกิดว่ามันหนา
นักดาบดูดาบหน่อย
อย่างเงี้ยมันเป็นเหล็กใบเลื่อยหนา
ครับ
มันหนาหลายมิลอะมันจะเจาะยากมากถ้ามันเกิดมันเป็นมีดปอกผลไม้เล็กๆที่เราขาย40 50อะคือถ้ายังไม่ต้องลงแรงอะมันก็เจาะได้แล้ว แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราต้องกดทั้งตัวเลยอะเพราะว่าหนู ตอนแรกหนูเป็นคนเข้าด้ามอยู่แล้วตีก็เป็นคนทำก็คือแท่นที่นั่งก็เป็นคนท
อืม
ำ มันมีไม่กี่ขั้นตอนหรอกค่ะแต่ว่ามันแต่ละขั้นตอนคือมันค่อนข้างที่จะแบบว่า นิดนึง ยากเลยแหละ ถ้าเกิดว่าเราเจาะไม่ดีเราเจาะหลุดเราเจาะหมิ่น มันก็เสียหมดถ้าเสียแล้วเราต้องมาเคาะหมดเลยเราต้องไปเอาออกหมด
แล้วถ้าเกิดว่าทำเสีย
ไปแค่ตัดละ
อืม
พี่เอาไปทำอะไรต่อ
ส่วนใหญ่ น้อยที่จะพลาดเลย
อ๋อน้อยที่จะ
น้อยที่จะมี
มีความผิดพลาด
การเสียแล้วก็นี้ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าสมมติว่ามันเสียจริงๆอ่ะพี่ผมอยากรู้อะว่าพี่เอาไปทำอะไรต่อ
ก็ไม่ได้เอาไปทำอะไรเขาก็แปลงเอา
เขาก็เอามาดัดแปลง ขึ้นเป็นอาจจะเป็นไซส์นี้ถ้ามันเสียก็อาจเจียออกให้เหลือแค่นี้ก็เป็นไซส์5 นิ้ว
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคครับ
อะไรแบบนี้ขึ้นมา เนี่ยมันไม่มีอะไรถึงขั้นแบบนี้แล้วก็เราเอาไปชุบเนี่ย นี่ตัวนี้จะถึงขั้นตอนการชุบพอไปชุบที่บอกตอนแรกอะที่ว่าต้องตีตรงนั้นอะ
อืม
เสร็จแล้วเราก็จะมาพ่นแลกเกอร์กันสนิม
อ๋อ
ตากไว้สัก5 นาทีแล้วเราก็จะเอามาเข้าด้าม
ครับ
เข้าด้ามเสร็จแล้วเราก็จะไปเจียกด้ามเจียกด้ามเสร็จแล้วเราก็จะไปปัดด้าม
อ๋อโอเค
ส่วนใหญ่มีดทุกอย่างจะทำแบบเดียวกันหมด แต่อยู่ที่ว่ามีดตัวนั้นอะถ้าเป็นเหล็กฟันตะปูอะที่บอกตรงฟันตะปูนั่นก็คือจะยากหน่อย
อ่า
จะยากแล้วก็จะแบบหนักด้วย
เพราะเหล็กมัน
แล้วก็ มันหนาหลายมิลหนาประมาณ 4-5 มิลค่ะ
อืม
ใช่มันก็จะยาก แล้วก็ลูกปัดเวลาจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ปัดได้หมดมันมีหลาย คือคนงานอ่ะมันไม่มีแล้วไงมันจะมีแค่3 คนมีตีมีพี่ซ้ายแล้วก็จะมีลุง ตอนนี้ทำกันแค่3 คนแต่เมื่อก่อนนะคือคนจะประจำเครื่องกันหมดแต่ตอนนี้คือตั้งแต่โควิดเขาจะกลับบ้านค่ะ
แล้วชุบแข็งนี่ทำยังไงเหรอครับ
ซุปแข็งก็คือเราต้องเผา ต้องจุดเตาอ่ะอย่างตัวแรกที่เดินไปเราต้องจุดเตาก่อนแล้วเราก็จะเอามีดอ่ะเข้าไปชุบจนมันแดงพอมันแดงแล้วเราก็จะเอาขึ้นมาวางที่แห้งต่อ เราก็ตอกกัน 3-4 คนตอกเหมือนตอกยืดตัวมีดอ่ะเท่าที่เคยเห็นเวลาเขาทำดาบนะเขาจะตอกยืดเพราะเหล็กอ่ะมันค่อนข้างที่จะแบบ มันแข็งมันดัดไม่ได้เราดัดด้วยมือไม่ได้ต้องชุบไฟถึงจะทำให้มันเป็นรูปทรงได้
5 บาท 5 บาท
อ๋อ
5 บาท ขายตา5 บาท
เนี่ยแต่ละ มันก็มีการทำวิธีนะ
5 บาท ขายของ5 บาท
ใช่ไหว้ครูเตาทำอันนี้เพิ่งจะผ่านไปเมื่อเดือนที่แล้วทุกพฤ
เดินมา5 บาท
ไหว้เดือนนึงมันได้พฤหัสมันจะมี4 ครั้งคือได้หมดทุกวันพฤหัสเป็นวันครูไหว้ครู
ไปเดี๋ยว
เดือนครูเตาเดือนที่แล้วพฤษภา
ทุกปี
ทุกปีค่ะ ต้องไหว้
ตามโด เอาโดไปลูก แล้วในการที่เขาจะอินเสิร์ตอยู่ เอาตั้ง
อะไรอ่ะไปเลย
ดูดิไม่เอาดิระวัง
อะไร
เป็นอะไร กูอยากอยู่กับแม่นะ
อันนี้เป็นพวกของเก่าสะสม
อ๋อนี่ของเก่าเลย
ใช่
วิอันน่ารักดีมากเลย
เนี่ยดู
ที่นี่ไม่มีอะไรมากหรอกคนนะเขาชอบเข้ามาแบบบางคนเข้ามาอย่างเงี้ย มันแรงไงบางคนเขาก็อ้วกลงมาไม่ได้พวกลูกทัวร์นะที่เขามาส่วนใหญ่ ลงไม่ได้มากบางคนก็ร้องไห้ อะไรอย่างเงี้ย
คือลงมาห้องนี้ไม่ได้
ใช่ก็คือพวกเขาลงมาไม่ได้
เนี่ยหลักๆ
เราก็ไม่รู้ว่าเขาอาการเป็นยังไง
มีสี่ตระกูลเห็นไหมบางคนเราไม่รู้ไง
มีสวยงาม
เนี่ยมีสี่ตระกูลเนี่ยนี่
อันนี้สวยมาก
เป็นเหล็กแหนบเหล็กเยอรมันเหล็กใบเลื่อย แล้วก็เหล็กสแตนเลส
มีปืนด้วย
อย่างที่เรา
เหล็กแหนบลี ผมไม่รู้ว่าเขาสั่งที่ไหนตอนนี้เขาเปลี่ยนที่
คนไม่มีครูอ่ะเข้าใจประมาณไหม คนไม่มี ครูมีสัมภเวสีแอบแฝงเนี่ย
ก็เหมือนอย่างเงี้ยแหละเหมือนพวกที่รำแหละเขาก็จะมีข้อแขนมีอะไร ที่นี่ไม่ค่อยเปิดให้ใครลงมา ไม่ได้ค่อยได้เปิดให้ใครลงมาแบบง่ายๆเพราะว่าค่อนข้างศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ของที่นี่
แล้วตีก็พาผมมาอย่างเงี้ย
ใช่นอกจากจะต้องมีคนพามา
ไม่มีครู
หนูอยากให้รอนานตีมันเลื้อย ถ้าไปอ่ะโหนานรอ
สี อะไรติดตัวอยู่อะไรเงี้ย
ดาบมาพี่
ยา
สองเล่มอ่ะสองสาม สามเล่มดาบมา
ของแรงอ่ะ ของที่เห็นเนี่ยมีครูหมดนะ การจะขึ้นมีดด้ามหนึ่งเนี่ย ครั้งหนึ่งเนี่ย เขาต้องมีการขอเข้ามา เข้าใจไหม แร่ธาตุ ทั้งห้า บางคนก็ แร่ทั้งสี่
ที่ผมเคย
แต่จริงๆแล้วมันคือแร่ทั้งห้าดินน้ำลมไฟ
ด้วยครับ จากของตระกูลก่อน
เข้าใจไหม
ทีนี้ ไม่ต้องมีไกล
ที่เราไหว้ครูไหว้ครูกันทุกปีทุกปีนั่นแหละ
อ๋อนั่นคือมีครู
ใช่
ถ้าดาบแบบนี้ก็เรียกว่า ส่งปลาหลดหรือว่าส่งน้ำไก่พี่ดูน้ำไก่เหรอ หน่อย
ตัวนี้จะเป็นทรงดาบมันมีแค่สองชื่อเอง ถ้าเป็นแบบนี้จะเป็นทรงพระนเรศวร แต่ถ้าเป็นทรงพระเจ้าตากอะเขาจะมีหงอนนิดนึงตรงนี้
เนี่ยเหมือนบ้านอาจารย์
แต่ทรงตรงนี้เหมือนกันแค่เขาจะมีหงอนเพิ่มมา
นี่คือใบข้าว งานคือข้าวไทย ใบข้าวใบข้าวไป ชอบชอบ ชอบเลย อะไร
ที่บ้านอาจารย์ก็มี
นี่ที่ขูด กระต่าย
เนี่ยไหนดู
มันยาว ห้ามจับ
ก็นี่ไงขูดมะพร้าวไง
อันนี้คือก้อนหินอะไรอะคุณดูแม่เหล็กเหรอ
เหล็กน้ำพี
หินเนาะ
เป็นเหล็กน้ำพี
เป็นเหล็กเป็นแร่เหล็กน้ำพี เป็นแร่เหล็กศักดิ์สิทธิ์ของจังหวัดอุตรดิตถ์
เออ
มีก้อนอยู่เป็นโลเลยนะเนี่ย
อันนี้กระต่ายขูดมะพร้าวสมัยก่อนนะลูก
นี่คือของเท่าไหร่ในจังหวัดตาก
ยังไม่มีค่ะ
เก็บเลย ไม่ใช่
วิหิวเหล้า
เนี่ยที่บ้าน
ใช่นี่ไง
ถ้าไปตรงของเก่า
ข้างหลัง
นี่ไง
ถ้าสมมติว่าเขาก็ชอบนะ
เดียว
ไม่ใช่ขวดแก้วอันนี้
อ๋อนะอ๋อ
ถ้าเขาได้ไปนะก็เผลอไม่กลับไปบ้านนั่งยาว
เนี่ยที่บ้าน
ที่บ้านเนี่ยลุงเขาชอบแบบเนี้ย เพราะเขาก็สะสม
เนี่ย
สวย
ร้านว่ะ
เนี่ยอันนี้เหมือนชุดที่โรงเรียน
เนี่ย
นี่
กรุงเทพ
แก้แล้วสวย
ไม่
เรียนรู้จักรู้จัก
ไม่
โอ้
มาแล้วมาแล้ว
แล้วอยู่ที่ไหนกัน
เราพี่มาเตรียมตัว
อ่ะแล้วรู้จักไอ้ตีได้ไง
ก็ผมมา
เคยมาครั้ง
เคยมาสั่งดาบนู่นแล้วก็แวะมาที่นี่จะมาหาพี่วินัยแล้วก็เจอพี่วินัยก็เลยเจอตีก็เลยคุยถูกคอก็พาผมเดินทัวร์เป็นไกด์ให้ตอนนั้นไง มีผมเขาพี่ด้วยดิ